นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับโอ้โหนะฮะ ดูเทียบกับแม่แล้วเนี่ย เกือบจะเท่าแม่แล้วนะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับโฟกัส
ตัวนี้ชื่อปารีสค่ะ เป็นลูกของป๋าปัง
เป็นลูกของปังแปดริ้วเนาะ อายุกี่เดือนแล้วครับ
อายุ 9 ค่ะ
ตัวนี้อายุ 9 เดือนนะครับผมโอ้โหกล้ามเนื้อดีมากครับ ลูกป๋าปังแปดริ้วนะครับ แม่เป็นสายต่างนะครับสายต่าง และเชียนแม่สูงประมาณเท่าไหร่ฮะ
น่าจะ150กว่านะครับ
นะครับแม่ไซส์150ไซส์ยักษ์นะฮะตัวนี้ แม่พันธุ์สายต่างเราพัฒนาเรื่องของโครงสร้างนะครับให้สูงใหญ่นะครับ ตัวนี้ ปารีสนะฮะ จุดเด่นของปารีสก็คือ ลำตัวที่เป็นทรงกระบอกสวยงามนะครับท้าย กล้ามเนื้อดีนะฮะ ตัวนี้ถือว่า รูปแบบการพัฒนาก็คือเน้นสูงใหญ่เน้นกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะกล้องเนาะ
ครับ มีแล้วครับ
อ๋อตัวนี้มีแล้ว อ๋อครับตัวนี้ มีเจ้าของแล้วนะฮะ สำหรับปารีสนะฮะ สวยงามเป็นตัวครับ การพัฒนาควายที่สถานีควาย มหาชนนะครับเน้นเรื่องของโครงสร้างแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปพัฒนา ต่อได้นะครับ ปารีสนะครับ